สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับและก็บรรยากาศสวยๆนะครับริมน้ำสงครามครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพามาดูสมุนไพรนะครับ สมุนไพรตัวนี้เป็นผักด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าสมุนไพรตัวนี้คือต้นอะไรครับ คุณผู้ชม สมุนไพรตัวนี้ก็คือต้นผักเป็ดนะครับ ผักเป็ดน้ำ นี่นะครับ ตัวนี้คือผักเป็ดน้ำนะครับ นี่ตัวที่มันออกดอกแล้วครับคุณผู้ชม เป็นผักด้วยนะครับ ลักษณะก้านก็จะแดงๆนิดนึง แล้วก็ดอกก็จะเป็นตะปุ่มตุ่มๆตรงนี้นะครับ ตามก้านของมัน เดี๋ยวเรามาดูชื่อเรียกก่อนนะครับ ว่าผักเป็ดน้ำ มีชื่อเรียกอื่นอะไรบ้าง บางพื้นที่เรียกว่าผักเป็ด คนจีนเรียกว่าคงซิมเกียง แล้วก็จีนกลางนะครับ เรียกว่าคงซินเจียง คงซินเฉียนสื่อเหล่านะครับ เป็นพันน้ำนะครับที่เลื้อยอยู่ตามน้ำนะครับคุณผู้ชม แต่ตรงนี้มันแห้งแล้ว ก็ดีหน่อยเราจะได้ถ่ายง่ายขึ้นนะครับ สรรพคุณของผักเป็ดน้ำนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเลย ต้นของมันช่วยรักษาโรควัณโรค ชนิดที่ไอเป็นเลือด ให้ใช้ต้นสดผสมกับน้ำตาลกรวด แล้วตุ๋นกินกับน้ำรับประทาน ซึ่งจะใช้ประมาณ 120 กรัมและ 15 กรัมนะครับ สรรพคุณต่อมาช่วยแก้เยื่อสมองอักเสบชนิด B หรือหากนำมาปรุงเป็นยาฉีด ก็จะใช้รักษาโรคไข้สมองอักเสบ และไข้เลือดออกในระยะแรกได้ผลดีเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ใช้ทั้งต้นเลยนะ สรรพคุณต่อมาใช้เป็นยาแก้ไข้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้ไข้หัดทำให้เลือดเย็น แล้วก็สรรพคุณต่อมานะครับ ต้นของมันยังช่วยแก้ไข้หวัดระบาดตัวร้อน ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 40-75 กรัมนำมาต้มกับน้ำรับประทานครับ สรรพคุณต่อมาช่วยอาการไอไอเป็นเลือด ใช้แก้ไออาเจียนเป็นเลือด ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 75-100 กรัมนำมาต้มน้ำแล้วเติมน้ำตาลกรวดเล็กน้อย แล้วนำมารับประทานนะครับ สรรพคุณต่อมานะครับ ทั้งต้นยังช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็ทั้งต้นช่วยขับน้ำชื้นในร่างกาย และช่วยแก้ตับอักเสบชนิด A แก้อีสุกอีใส ทั้งต้นใช้ภายนอกแก้งูสวัดได้นะครับ ด้วยการใช้ต้นสดนำมาตำพอกบริเวณที่เป็น ต้นของมันยังใช้รักษาโรคหนองใน ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 60 กรัมนำไปตุ๋นกับน้ำรับประทานครับ ทั้งต้นของมันยังช่วยรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคัน ฝีหนอง อันนี้เห็นผลเลยนะครับ และต้นของมันยังช่วยรักษาแผลที่มีน้ำเหลือง หรือเป็นผดผื่นคัน ให้ใช้ทั้งต้นผสมกับน้ำซาวข้าวนะครับ แล้วนำมาต้มให้เข้ากัน คั้นเอาแต่น้ำใช้ทาบริเวณที่เป็น สรรพคุณต่อมาต้นของมันหากเป็นฝี ให้ใช้ต้นสดนำมาตำผสมกับน้ำผึ้งทาบริเวณที่เป็น สรรพคุณสุดท้ายครับ ต้นของมันยังใช้แก้พิษงูมีพิษนะครับ กัดให้ใช้ต้นสดประมาณ 150 กรัมถึง 250 กรัมนำมาต้มคั้นเอาแต่น้ำรับประทาน ส่วนกากที่เหลือให้เอามาพอกบริเวณที่งูกัดนะครับ นอกจากนี้ทั้งต้นของมันนะครับ ยังช่วย ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เนื่องจากสารชนิดนี้ที่อยู่ในต้นของมันนะครับ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีมาก และมีงานวิจัยเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับผักเป็ดน้ำ งานวิจัยของต่างประเทศก็เยอะนะครับคุณผู้ชม ผักเป็ดน้ำนี่กินแล้วดีต่อสุขภาพนะครับ นอกจากนี้ผักเป็ดน้ำยังเอามาเป็นผักสดนะครับนำมาปรุงอาหารก็ได้นำมาลวกกินกับน้ำพริก หรือเอาไปชุบแป้งทอดกับไข่ก็ได้นะครับ แต่ควรระวังนะครับ หากต้นไหนที่มันอยู่ในน้ำที่ไม่สะอาดแล้วมีสารพิษเจือปนนะครับ ไม่ให้นำไปรับประทานเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับผักเป็ดน้ำของเรา ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ต่างมีงานวิจัยยืนยันแล้วว่ากินแล้วได้ผลนะครับ เอาไปใช้ได้จริง ทั้งเรื่องโรคมะเร็ง แล้วก็แก้ไข้แก้ไอนะครับ หลายๆคนก็นำเอาไปทำเมนูต่างๆนะครับ ทั้งเอาไปลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็เอาไปกินสดก็ได้นะครับ เอาไปชุบแป้งทอดก็อร่อย ใครเคยกินเคยทานหรือว่าเคยเห็นนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน วันนี้JinAomsinก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าต้นผักเป็ดครับ สวัสดีครับ